ง่ายมากนะคะอันนี้ไม่ยากเลย ซื้อสำเร็จมาก็ได้ค่ะ ลืมใส่แมสไม่ได้เนาะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะที่ให้ความรู้กับชาวบ้านนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยท่านสออะไรนะ รสชาติ ก็ จะกรอบๆอ่าแล้วก็อร่อย อร่อยค่ะ มานะคะ แบบแห้งน้ำพริกสมุนไพรแบบแห้งสามารถเก็บรักษาได้นานนะคะ โดยได้ด้วยเครื่องซีลตัวนี้ค่ะสามารถซีลผักผลไม้หรือว่าเนื้อสัตว์ได้ด้วยนะคะยืดการอายุการใช้งานเดี๋ยวเราจะมีแจกให้กลับบ้านด้วยสำหรับทุกท่านในวันนี้นะคะ แถมน้ำพริกหนึ่งกระปุกผงมาล่าอีกหนึ่งซองใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวดูวิธีการ ไม่ต้องกลัวนะคะคนที่ไม่ได้เดี๋ยวเราจะมีแจกด้วยอ่าหมายเลขหนึ่งสี่แปดนะคะ หนึ่งสี่แปดใครทำเอกสารหายเดี๋ยวจะไม่ได้บัตรประชาชนกลับนะ โอเคจ้า ฝึกนะคะเพราะว่าถุงซีลเราสามารถไปซื้อตามร้านที่เขาขายพวกบรรจุภัณฑ์ต่างๆมีพวกกระปุกนะคะแล้วก็หอมเจียวที่เขาขายเป็นน้ำตาลทรายร้านเบเกอรี่อะค่ะจะมีขายนะคะเครื่องซีลเรามีอยู่แล้วเดี๋ยวเราให้
ไปเข้าอ่ะเข้าแล้ว
ซีลดูดสูญอากาศนะคะสามารถยืดอายุการใช้งานเราเก็บผักผักจะไม่เน่าไม่เปื่อยง่ายปลาปลาก็จะสดหรือว่ากุ้งที่เราเปิดซ้าย เปิดขวาแล้วก็เปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ถุงซีลเมื่อ เราหนีบไว้ด้านซ้ายของมันนะคะถุง เมื่อกี้ถุงซีลหมดเนาะสมมติเอากระดาษนั้นมา เนี่ยค่ะถุงนะคะสมมติมีขนาดแบบนี้ แล้วก็เอาเข้าไปในตะขอเกี่ยวแบบนี้ค่ะให้ล็อกให้แน่นก่อนแล้วก็กดปุ่มสีเขียวพอกดปุ๊บมันจะเป็นสีแดงอะค่ะแล้วมันจะตัดเขียวแต่ตอนนี้เราไม่มีถุงมันก็เลยทำไม่ได้อ่านี่ไงขึ้นมาแล้ว นะคะ มันจะดูดเนาะเนี่ยมันตัดแล้วไฟเขียวขึ้นก็แสดงว่าเสร็จแล้วมันดูดโซนสีแดงแล้วก็เปิดถุงทีนึงแล้วก็เปิดนี้